สวัสดีครับ จากร้าน T-shop Auto Car วันนี้ผมอยู่กับ Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า Active ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันนี้เรามาติดตั้งชุดฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบ kick sensor อันนี้อุปกรณ์ติดตั้งเข้าไปใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานติดตั้งและอุปกรณ์กันเลยนะครับ อันนี้เป็นชุดกระบอกโช้คฝั่งขวาติดตั้งเข้าไปใหม่นะครับ ตรงรุ่นสวยงามนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นสวิตช์ปิดด้านท้ายนะครับ สวยงามนะครับ อันนี้เป็นชุดกรดูด ส่วนตรงนี้จะเป็นชุดกระบอกโช้คฝั่งซ้ายนะครับ ติดตั้งเข้าไปแล้วการใช้งานก็จะสะดวกสบายมากขึ้น ตอบโจทย์การใช้งานเป็นอย่างมากนะครับ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันกันเลยนะครับ สั่งเปิดฝาท้ายด้วยรีโมทเดิมของรถนะครับ สั่งปิดฝาท้ายด้วยรีโมทเดิมของรถนะครับ มาพร้อมระบบ kick sensor เราสามารถใช้เท้าเตะเปิดฝาท้ายได้เลยนะครับ ใช้เท้าเตะปิดฝาท้ายนะครับ สั่งเปิดฝาท้ายจากสวิตช์ด้านท้ายนะครับ สั่งปิดฝาท้ายจากสวิตช์ด้านท้าย พร้อมระบบ safety กันหนีบนะครับ สะดวกสบายด้วยสวิตช์เปิดปิดจากในรถด้านหน้าอีกหนึ่งจุดนะครับ เราอยู่ในรถเราสามารถสั่งเปิดและปิดฝาท้ายได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ ที่เลือกใช้บริการติดตั้งนอกสถานที่จากทางร้าน ท่านใดสนใจงานติดตั้งทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ สินค้าทุกชุดรับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม วันนี้ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ